ค่ะชื่อนางสาวรวิยาวรรณรบุตร ID 1540204490 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอิทธิพลของครอบครัวต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ แบ่งออกเป็นครอบครัวนะคะ ซึ่งก็คือ หน่วยทางสังคมที่มีสมาชิก2คนขึ้นไปอยู่ร่วมกันนะคะ ต่อไปก็คือครัวเรือนนะคะ ซึ่งก็คือ ครัวเรือนที่เป็นครอบครัวและครัวเรือนที่ไม่ใช่ครอบครัวนะคะ
ฮัลโหล ไม่เอาโทรศัพท์เหรอ เขาถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปให้ห้องนี่ ถ่ายคลิปส่งอาจารย์ไง อืมเขาก็เลยไม่เล่นหรอกแล้วมันยังไม่เอาโทรศัพท์
หัวข้อต่อไปนะคะก็คือ
มันนี่ไหนมา
หน้าที่ของครอบครัว แบ่งออกเป็น4 ข้อนะคะซึ่งก็คือข้อ1สร้างความเป็นอยู่ที่ดีทางเศรษฐกิจนะคะ
ไม่เอาโทรศัพท์ลง เป็นงานเป็น อืม แล้วมึงไม่เอาโทรศัพท์มึงไม่เอาโทรศัพท์ มึงไม่พับโทรศัพท์
ข้อ2พัฒนาทางอารมณ์นะคะ พัฒนาการทางอารมณ์
ทันเหรอ อืม เขียน คิดเอาคิดดู
ข้อ3กำหนดรูปแบบการดำเนินชีวิตนะคะ
มันมีอาจารย์ให้อยู่ แล้วตอนนี้ทำอะไรอาบน้ำยัง อาบตอนไหนวะ อืม
ข้อ4คิดเกณฑ์ทางสังคมนะคะ
แต่เขาพักมึงแล้วทำไมไม่เขาไม่เขาอยู่ เออเออ
ต่อไปเป็นบทบาทการซื้อการบริโภคของครอบครัวนะคะ แบ่งออกเป็น10ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเป็นผู้ริเริ่ม ข้อ2เป็นผู้กลั่นกรองข้อมูล ข้อ3เป็นผู้มีอิทธิพล ข้อ4เป็นผู้ตัดสินใจ ข้อ5เป็นผู้ซื้อ ข้อ6เป็นผู้เตรียมผลิตภัณฑ์ ข้อ7เป็นผู้ใช้ ข้อ8เป็นผู้ควบคุมดูแล ข้อ9เป็นผู้บำรุงรักษา ข้อ10เป็นผู้ทิ้งหรือผู้กำจัดนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะการตัดสินใจของครอบครัวนะคะ แบ่งออกเป็น4ข้อก็คือ สามีเป็นผู้นำ ข้อ2ภรรยาเป็นผู้นำ ข้อ3แบบอิสระ ข้อ4ร่วมกันตัดสินใจ
ภาษา
ต่อไปเป็นวัฏจักรชีวิตครอบครัวนะคะ ซึ่งก็คือลำดับข้างต้นที่แสดงถึงแบบการกำหนดชีวิตทัศนคติและการบริโภค
เค้กอร่อย ไม่ต้อง ไม่ใช่เรื่องของหมา หมาไม่เกี่ยวเรื่องนี้หมาไม่เกี่ยว บอกว่าเรื่องนี้หมาไม่เกี่ยว ใช่ไหม เนาะ
วัฏจักรครอบครัวแบ่งเป็น8ขั้นนะคะ ก็คือ1คนโสด 2คู่แต่งงานใหม่ 3มีลูกเล็ก 4มีเด็กโต 5มีลูกเป็นวัยรุ่น
ไม่ขยันเรียนเรียนในอนาคต จบแล้วมึงจะไปทำอะไร
6ครอบครัวที่ลูกแยก
บริษัทไหน ได้สมัครถึงจะรับ
ข้อ7เกษียณอายุ ข้อ8คนชราที่อยู่เดียวดายนะคะ ค่ะต้องขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ